อุ้ยเสียงตีนหนักมากช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
มันล่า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 
อุ้ยอยู่ไหนกันอ่ะ
อยู่ข้างหลังเลยอะ
อยู่ข้างใน
ไหนไหน
มาแล้วมาแล้วมาแล้วนี่นี่นี่
ข้างหลัง
แหวไม่กลัวมึงหรอก อ้าวกูเองโดนว่ะ
อ้าวตายเหรอ
อ้าว มันได้ลูกผีแล้วนะไม่ต้องนี่แล้วนะ
ใช่ได้รูปผีได้เปิด
ลาก่อนแม็กตายตอนหน้าต่อตาเราเลย
ตัวขาวมาเลย
โอเคฮะ
เดี๋ยวขอฟังวิทยุหน่อย
อื้อหือของเต็มมาก
อีเมลลีเดอร์ กับเจอ
ไม่เคย
Light switching
ไม่เคยผ่านเลย ไอ
Light switching
กล่องเยอะ
Respond to everyone ครับ Donna White ครับเป็นผู้หญิง
มีรายงานว่ามันชอบเล่นไฟ Light switching
เป็นหิ่งห้อยเหรอวะ
ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ต้อง capture photo ghost ในรอบนี้ถ้าเกิดจะเอา
มันเป็น
ใช่
ผีประเภทไหนอ๋อเราเป็นผีประเภทหิ่งห้อย
<laughs> แต่เขาดูแล้ว
ดีนะเอา crucifix มาอันหนึ่ง
โอ้ย ทำให้มันเสียงมาเป็นอ๋อ
มีขาตั้งกล้องอันเดียวเองอ่ะ
ใช่เพราะว่านั่นแหละ งั้นเราเอา thermo ไป
อ่ะ หนูถือ thermo ไปนะอันนึง
โอเคแล้วก็ถือ thermo ไปแล้วก็แยกกันไปสองฝั่ง
อ่ะถือไม่ทันใครถือ
ใครหยิบไป thermo อีกอันอีกอันนึงนี่ไงสีเหลืองอยู่นี่
เอ้า หยิบผิดหยิบผิด
วางอยู่ วางอยู่
หยิบผิดอ่ะ
เฮ้ยโยตื้อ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 
ตึ๊สตึ๊ส
ตื้อ ตื้อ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 
ดันหน้าไว้นะ
<laughs>
ไป
เออเนี่ย
ไอ้ไม่ใครถืออันนี้ไปเลยโอเค
ด้านหน้าไว้
เดี๋ยวเอาคนที่ไม่ถือ thermo ถืออันนี้ดิไอเนี่ย ไอเนี่ยไอเนี่ยไอเนี่ย
เรามีกล้องสองตัวเรามี
นายถืออันนี้ไปอันนึงไอ EMF อ่ะใช่ป่าวะ EMF อะไรวะ
นี่ไง ถืออยู่ครับถืออยู่
ถือไป
อ่ะ
ครับ
แล้วใช่ไหม
เราเอากล้องไปตั้งตามจุดต่างๆดีกว่า กล้องตั้ง 5ตัว
เฮ้ย ปากด
ไปนะ โยโย่
อุ๊ย อ๋อตกใจ
บ้านหลังนี้อีกแล้ว
ใครเป็นคนเก็บกุญแจมาครับ
เราเองครับผม
ไปเปิดครับ
เปิดประตูครับ
ไม่เปิด
ใครใครจะขึ้นไปชั้นสองกับหนูหนูไม่ขึ้นไปคนเดียวแล้วหนูไม่ไปละ
เดี๋ยวเราอยู่ เนี่ยไปขึ้นไปชั้นเอาเฮ้ย
อ่ะอ่ะอ่ะยังไงเอา
ไปหมดทุกคนเลยไป Let's go
เอา
มากับเราคนนึงดิไปชั้นล่างกัน
อ่ะโอเคโอเคไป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 ชั้นล่าง
ไล่เลขึ้นไปเลขึ้นไปเลขึ้นไปเลมี thermo
โอเคโอเค อ่ะอ่ะอ่ะ
เพราะว่าเลียวก็มี thermo
ไป เดี๋ยวไป เอากล้องไว้ห้องนี้ก่อนไหมเดี๋ยวไม่ต้อง
ไม่มีอุณหภูมิ13กว่ายังได้อยู่
พี่รอหนูด้วยดิ
จุดเดิมไหมจุดเดิมกันไหม
จุดเดิมเหรอ
พี่รอหนูด้วย
แต่บ้านเมื่อกี้นี่คือแบบ
พี่เดีย
ยังไม่ทันถึง 5 นาทีเลย
นี่ไหมเราวางตรงนี้ไหมเร็วขาตั้งกล้องมาปะ
ยังมันยังไม่เจออุณหภูมินะ
เราวางสวนไปทางนู้นอ่ะสวนไปทางหน้าบ้านอ่ะ ไม่เปิดไฟเหรอ
เออใครใครใครนี่ปะ
เออ
มีใคร ปิดประตูปะ
ปิดเมื่อกี้ปิดเราเปิดแล้วปิดตลอดเป็นคนมีมารยาท
อ๋อ
<laughs>
ไว้ก่อนนะ โอเค
ไม่มีชั้นสอง
อีห้องนี้หรอกโดดแล้วไม่ต้องเลย
ชั้นสองไม่มี ชั้นสองไม่มีครับอุณหภูมิปกติ
การดูชั้นแรกอยู่
ปิดประตูให้ เดี๋ยวปิดประตูให้นะ
ไม่มีอะไรเลยว่ะอยู่13ไม่ต่ำกว่า10อ่ะ เดี๋ยวชั้นล่าง เปิดดูดันอ่ะโอเค อ้าว
พี่เดียวพี่เดียวปะพี่เดียวปะ
ครับครับ
พี่เดียวพี่เดียวรอหนูด้วย
ครับครับนี่พี่ระวังหลังให้อยู่พี่พร้อมจะวิ่งออกประตูทุกเมื่อเลย
อยู่ห้องเดิมปะวะอยู่ลงรถเปล่าอันแน่สวัสดีจ้าไม่มี
มีกระดานบอร์ดไม่มี
อ่ามีไม่มีเหรอ อยากเล่นอ่ะอยากเล่นกระดาน
ไม่เจออ่ะ หรือว่าอยู่ตรงแรกเลยตรงห้องตรงแรกเลยหรือเปล่า
อ่ะได้ลงไปห้องไอ้นี่ยังครับ
ลงชั้นล่างแล้วชั้นแรกชั้นล่างก็ไม่เจออุณหภูมิต่ำๆใครไม่ได้ตกใจหมด
ไปก่อน
คำตอบคือบ้านนี้ไม่มีผีนะครับ
โอเคกลับได้บ๊ายบาย
เฮ้ยเหลือตรงแรกอะตรงเนี่ย ดูแล้วนี่หว่า ชั้นสองดูแล้วเหรอ
เดี๋ยวเราวางกล้อง ตรงนี้แล้วกันให้มันหมุนมาทางนะทาง
สรุปไม่เจออุณหภูมิต่ำเลยอะ
อ่ะเดี๋ยววางกล้อง
ส่องไฟที่มองเห็นวะ ส่องไฟเนี่ย
อ่ะวางกล้องในห้องครัวด้วย
นี่
รอผมด้วยครับ
อันนี้เปิดได้ปะ
รอผมด้วยผมปิดประตูก่อน
เปิดไม่ได้
อยู่นี่ครับ
เฮ้ยเมื่อกี้เก้าเมื่อกี้เก้า
ฮะ
นี่
แถวแถวนี้แถวแถวนี้แถวแถวนี้เลย
ตรงไหนตรง
อ้าวเหรอไม่ใช่ไม่ใช่เหรอ
เนี่ยตรงประตูเนี่ยตรงแถวประตูเนี่ยเก้าเมื่อกี้
เอาแป๊บนึงนะอย่าเพิ่งนะ
เนี่ยห้องนี้แหละใช่ห้องนี้แหละห้องที่มีเปียโนเนี่ยแหละห้องนี้แหละ
19 นี่ไงอุ้ยนี่ไงมี
อุ้ย อภินิหาร
ตรงเนี้ยเก้า
ไม่ใช่ผมนะผมไม่ได้เล่น
อภินิหาร
ปิดประตูก่อน
แป๊บนึงนะกูจะวางกล้องอย่าเพิ่งไป
อยู่เนี่ยแกจะวางตรงไหนอ่ะ
วางนี่วางให้มันฮะมาทางเปียโนไง
Make some noise ชื่ออะไรนะคะดอนน่าไวท์ใช่ไหมดอนน่าไวท์
โอเค ไม่ได้วางไงวะ ไม่ได้วา
โอ้โ
งไงวะ
Make some noise
ห
โอเควางแล้วไป
วางตรงนั้นเหรอ
ดอนน่าไวท์
ปิดไฟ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 ตรงไหนอ่ะ
กล้องวางตรงที่
เนี่ยห้องเนี้ยห้องที่เป็นเนี้ยเนี่ย
ใช่ใช่ห้องเนโน
นะมึงนะขอตรงนี้ที่นึงขอตรงนี้ที่นึงอย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งนะ
ปาเดียว ได้
ไม่เคยเจอ
ขอวางกล้องสองที่
โอเคโอเค
ตรงนี้นี่ขอวางนี่
ไม่เคยเจอ
อ่ะดิเก่ง
ไอ้กล้องนี่วางได้บอกว่ากล้องมือถือธรรมดาไอ้กล้องธรรมดาเนี่ย
กล้องธรรมดาคือกล้องธรรมดากล้องถ่ายรูปวางไม่ได้
ได้ ไม่ได้ไม่ได้ไว้ถ่ายรูปเฉยๆครับ
โอเคงั้นเรามาดูอะไรบางอย่าง
โอเคกลับไปดูกดออฟก่อน กลับไปดูกดเฮ้ย เมื่อกี้ได้ยินเสียงป่าวะ ใครอยู่ในบ้านปะ
อ้าวทำไมทุกคนออกจากบ้านกันหมดเลยล่ะ
ไม่มี โอเคโอเค
<laughs>
ปิดประตูด้วย ขอโทษครับ
เอาอะไรไปดี กล้องไปวางแล้ว
มีคนที่ไม่เจออะไรเลยแล้วเขาตอบ
มีสองตัววางที่
ไม่ใช่อ่ะต้อง
เขาได้เงิน 250ด้วยเหรอ
หนูว่าย้ายกล้องเอาไปวางไว้ในห้องนั้นดีกว่าน่าจะเห็นชัดกว่า
มีสองตัวมีสองตัววางเพิ่มอีก
Capture Photo of Ghost
เพราะเนี่ยเรา โดน84แล้วนะเมื่อกี้
อันนี้มันวางไกลไปไหมอ่ะหนูคิดว่ามันวางไกลไปนะ
มีสองตัวมีสองตัววางได้อีก
มีสองตัว
อ๋อโอเค โอเคครับโอเคครับ หนูเอาหนังสือไปแล้วนะ
โอเค เอาหยิบไม่ได้
เอากล้องไปด้วยเอากล้องไปด้วยเผื่ออันหนึ่ง
อ๋อกล้องอ๋อกล้องอีกกับมืออยู่แล้วนี่มา
แต่ไม่มีสติอ่ะคิดว่าไม่น่า
เออ
ได้
เช็คค่าสติกันดีกว่าเป็นไงบ้าง
ทำไมมันตั้งยากจังวะ
Sanity
อายุสบาย80ทุกคน
ตั้งดิ ตั้งไว้ตั้ง <laughs> กว่าจะตั้งสักทีไป
เดี๋ยวเข้าแล้วเหรอเดียว
ยังไป
เข้ามาแล้วครับ
ไปห้องตรงนั้นใช่ไหมห้องเปียโนใช่ไหม
มีใครถือพวก EMF หรือว่า Thermo อยู่ปะ
Give me a sign
ไม่ได้ถือครับทิ้งไปแล้ว ทิ้ง
ทิ้งไปแล้วเหรอ
ทิ้ง thermo ไปแล้วครับ
Talk with us.
Talk with us.
Show yourself.
เฮ้ยมีเสียงเปียโน
อุ้ย
Hello Donna White
ฮัลโหล
Where are you?
กดอะไรถ่ายอะครับ
คลิกซ้ายปะคลิกขวาคลิกซ้ายปะ
ที่ขวา
อืม
อันโยนอะไรไป
ไอ
อันนี้ดิขอเซ็ตกล้องหน่อย
ไอนี่ครับ Spirit Box ครับ
เราเสร็จกล้องแล้ว
นี่อันนึง
แจ๊ะ โอเคเรียบร้อยเปิดแล้วกลับไปดู Ghost Orb ก่อนไหม
ไป
Who are you
ทุกคนนะ
สายออกจากบ้านทำอะไรปุ๊บออกจากบ้าน
เอา
ไอ
ไอ้นั่นไว้ไกลจังอะหยิบไม่ถึง
เดียว ไหนเดียว เดียวอยู่ไหนวะ
เดี๋ยวอยู่
อ๋อ
อยู่
ที่รถ
อยู่ในรถ
ที่รถครับ
ไวจัง
<laughs>
<laughs>
ไม่รู้จะมาทำไม่รู้จะมาหยิบของแต่มันไม่มีอะไรให้หยิบแล้ว
ตอนนี้เหลือ capture เหลือ เอ้ยยังไม่ได้หยิบ UV นะครับยังไม่ได้เอา UV ไปตรวจเลยนะครับ
เฮ้ยเมื่อกี้มันปิดเองเหรออ๋อตกใจ
ไม่
เออ UV ดีกว่า
เฮ้ย
ไม่
ใครเปิดไฟ
อ๋อ
เมื่อกี้
โอเค
ตอนนี้มีกล้องถ่ายกล้อง
ต้องลองเลื่อนไปอีกกล้องหนึ่งได้ไหมครับ
เอากล้องนี้ดิกล้องที่มีขากล้องสีปะ กล้องสีอยู่ไกลสุด กดอีกทีนึงคลิกซ้ายที่เมาส์ นั่นแหละ
อ่ะ
เห็นอะไรไหม อย่าบังกันดีว่า ไม่เห็นคือมันแค่เดินผ่านหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะเพราะว่ามันอุณหภูมิต่ำเฉพาะจุดนั้นจุดเดียวเลยนิดเดียวเล็กมากอ่ะ
โอเคแล้ว
เมื่อกี้ตรวจแล้วอ่ะก็ไม่มีนะ
นั่นสิมันจะแค่เดินผ่านอ่ะ
โดยไปตรวจที่ <laughs> พี่เดียวใจเย็นนะมาแล้วมาแล้ว
คิดว่ามันน่าจะแค่เดินผ่านเฉยๆอ่ะ
เหรอ
เพราะว่ามันแป๊บเดียวเลยไง
ดอนน่าไว้
โอ
Show yourself
้ ยเรียกต่อหน้าอย่างนี้
เมื่อกี้ไฟกระพริบนะ
คลิกซ้ายเอ้ยคลิกขวาใช่ปะคลิกขวาใช่ปะถ่ายรูปอะ
ไม่คนนั้นเข้าไป
ใช่ใช่
ใช่ปะ
ขวา
ดอนน่าไว้
ไม่มีรอยนิ้ว ไม่มีรอยนิ้วมือนะ
อ้าว ไฟปิดแล้ว
ลองลอง ลองเข้าไปในห้องนั้นได้ไหมครับเดี๋ยวเดินไปเป็นเพื่อนไป
ไฟปิดแล้วนะ
ส่องนี่หน่อย เร็วเร็วส่องพื้นหน่อยเร็ว
ลอง
สองพื้นนะฮะ
ลองส่องกระจกครับ
มึงนะมึงนะอยู่เฉยๆนะ
เฮ้ย freezing freezing freezing
freezing ใช่ไหม
freezing
อ่า
freezing เมื่อกี้
ส่องพื้นส่องพื้นกันส่องพื้นกันส่องพื้นกูมองไม่เห็น
อ่า
เดี๋ยวจะวางกล้องมาดึงมาดึงอยู่ข้างในข้างใน
ไหนไหน
อ่า
กล้องเยอะช่วงนี้ เออนี่แหละ
เฮ้ยได้ยินเสียงผีได้ยินเสียงผีแล้วได้ยินเสียงผีแล้ว
เมื่อกี้หนูเข้าไปแล้วมันมีควัน
ควันใช่ไหม
มีควันฮะใช่
ไม่ใช่กำยานแม็กใช่ไหม
ไม่มีไม่ได้ถือมา
เฮ้ยเราได้ยินเสียงผี
ไม่ได้ถือ
ถือ
ถือ
ไอ้เหี้ย
crucifix มา
crucifix
ตกใจ
อ่า
วิทยุมึงเนี่ย
ไม่มีใครเข้าไปเลยอ่ะ
เมื่อกี้เราได้ยินเสียงผีแล้วอะไอเสียงเออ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  ไฟดับอยู่นะตอนนี้ไปเปิดกับเราก่อนไหม
เฮ้ยประตูปิดเอง
ด้านซ้าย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 
ข้างหลังเลยประตูปิดเอง
เปิดให้อ่ะ
โอเคหนูถ่ายรูปแล้วหนูถ่ายรูปได้แล้ว
ได้แล้วเหรอเห็น
เป็นเด็กครับเป็นเด็กครับเป็นเด็กครับ
ถ่ายรูปแล้วมา
เป็นเด็กเหรอ
ไปเราไปดูรูปกันดีกว่าแหมกูช่างใจเย็นๆไม่ดีจังปิดประตูด้วยอะ
เฮ้ยเดี๋ยวนะเมื่อกี้มันเย็นถึงหน้าประตูเลยนะ
เหรอ
แสดงว่าเมื่อกี้มันตามมานะมันตามมานะเมื่อกี้
ก็มันเดินมาไง มันเดินมาไง
โอเคเย่ถ่ายรูปผีได้แล้วเก่งมากเย่ทิ้งกล้องแม่งเลยนี่แน่
เย่เก่งมากน้องเล มี ghost orb มีอะไรไหมเรามี freezing ใช่ไหมอันหนึ่ง
โอ้โหถ่ายรูปผีแต่คือรูปผีคือมองอะไรไม่เห็นเลยเห็นแต่รูปไฟ
มี มี มีเห็นจริงๆนะเห็นจริงๆนะ
งั้นเรา thermo เนี่ยโยนทิ้งไปได้แล้วไม่ต้องใช้แล้ว
เป็น freezing นะฮะ
fingerprint fingerprint แล้วเราหยิบ thermo มา
มีด้วยเหรอ fingerprint อ่ะ
freezing
ไปสองอันด้วยเนี่ย
fingerprint ยังไม่เห็นนะหนูจะเอาสมุดไปวาง
ไป ไปไป
<laughs> สมุดสองเล่ม
ไปไปไปเดี๋ยวเราถ่ายหา fingerprint
น่าจะ orb ป่ะน่าจะเป็นน่าจะมี spirit orb ป่ะ
มี orb เลยเหรอ เห็นเหรอ
ไม่เห็นเลย
ไหนไหนครับไหนครับ
ไม่คือเราไม่เห็นแต่ว่าคือเราไปกันหมดไง
มันอยู่ห้องเดิมอีกแล้วอ่ะมันอยู่ห้องเดิมอีกแล้วอ่ะมันอยู่ห้องนั้นอะที่ถ่ายติดอ่ะ
อ๋อ
ใช่ไหม เออมันอยู่ห้องนั้นอะ
ห้องเปียโนใช่ไหม
ใช่ไม่ใช่ห้องเปียโนห้อง
ห้องเดิมใช่ไหม
ห้องที่ใช่ห้องเดิม
เจอรอบแรกใช่ไหม
ใช่ เนี่ยหนูถ่ายรูปผีติดเห็นป่ะหูสุดยอด
ห้องนี้
ไหนไหนไหน
ก็คือห้อง
ไหนกล้องวางกล้อง ไว้ไหน
Very good
กล้องเสือกหันไปฝั่งนู้นอีก
โอ้โหกล้อง จะดูยังไงเนี่ย ไม่กดเจก็ได้ไงดูที่ริมสมุดดิ
ฮะ อ๋อดูในสมุด ไหนอะอ๋อขาวๆเนี่ยนะ
ไม่ใช่ขาวๆเป็นตัวตัวอยู่ตรงมุมกำแพงอ่ะ
<laughs> ไม่เห็นเลยอะ
แล้วเป็นเด็กอ่ะเป็นเด็กมัดจุกอ่ะเป็นเด็กมัดจุกอ่ะ
รูปที่ใน
ปะ
journal มัน มีแต่จุดขาวๆอะ
อ้าวเหรอ
เรามีกุมารทองไหมใน
มันโหลดไม่เหมือนกันมั้งรู้สึกแต่ละ
เออมันโหลดไม่เหมือน
คิดว่า
คน
กันบางคนมัน
ป่ะ
คนที่ถ่ายอ่ะ
บั๊กบางคน
คนที่ถ่ายจะเห็นแต่ว่าคนอื่นบางทีก็ไม่เห็น
เอา ID EMF ไปด้วยดิหรือว่าโยนไปแล้ว
เออมันบั๊กมันบั๊กมัน
นี่ไงถืออยู่
เดี๋ยว
เป็นบั๊กมันเป็นบั๊ก
เราไปดู fingerprint นะ
Oh my gosh เมื่อกี้เราพยายามหา fingerprint แล้วไม่เจอนะ
<laughs> ผีเป็นโน
แล้วผมควรวางสมุดห้องไหนดีเนี่ย
ได้ยินเสียงแล้ว
เออพลังงาน3อยู่ในห้องนี้แหละ
เท่าไหร่3เหรอ แล้วไป
สาม
ได้เห็นไอนะ freezing จริง
ตรงนี้ตรงนี้แถวนี้แถวนี้แถวนี้
freezing จริง
โอ้ยเก็บสมุดไม่ได้ช่วยด้วยครับ โอ้ยเก็บสมุดไม่ได้
มืดจังเลยครับผม
ไฟก็ดับ เก็บสมุดไม่ได้อะใครเก็บสมุดให้หน่อยดิหนูมองไม่เห็นเลยอะ
freezing นะ fingerprint ไม่มียังไม่เห็นนะ
นี่ไง นี่ไงสองสมุดให้อยู่
โอ้ย ผิด ถ่ายรูปผิด
โอเคแล้วมันกดวางกดไงอะ
กด F ครับ
ต้องย่อก่อนกด C ก่อนกด C ก่อนกด
กดไม่ได้อะกดไม่ได้นะ
C ก่อนระวาง
แล้วก็กด
F
F ใช่ไหมโอเค
F
ย่ออย่างนี้แหละย่ออย่างนี้แหละ ย่อใส่ย่อใส่ย่อ
ไปเปิดไฟก่อนไหม
Talk with me
ตกใจหมด แกไปเอาไอ้นั่นมาก่อนดิ EMF อ่ะเอ้ยไม่ใช่ไอ้เครื่องดักเสียงอ่ะ
ดอนหน้าไว้ ดอนหน้าไว้
ไอ้เครื่องเสียงอยู่ไหนแล้วอ่ะใครหยิบเครื่องเสียงไปอ๋อนั่น
มันต้องกดอะไรพูดไหมมันต้องกดอะไรพูดไหม
ไม่นะ
กด V ครับต้อง
คะ
วันจันทร์
กด V กด
อ๋อกดวีเหรอ
เรียวไม่ต้องกดอะไรเลยนะ
ดอนหน้าไว้
Show yourself.
อ้าวเก็บไม่ได้
Make some noise.
อ้าวกูโยนนี่ไปเลยมันมาจะได้รู้
Talk with me.
Make some noise. เปิดเครื่องยังครับ
ชื่ออะไรนะ Donna White
Donna White
Donna White are you there เฮ้ยนั่นไงเฮ้ยเป็นตัวเลย ชิบหาย
แต่วะ
ไอ้เหี้ยเห็นเป็นตัววิ่งผ่านหน้ากูเลย
นี่มันล่า ตอนนี้มันล่าครับ ตอนนี้มันล่าปะครับ อุ้ยเสียงตีนหนักมากช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
มันล่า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 
อุ้ยอยู่ไหนกันอ่ะ
อยู่ข้างหลังเลยอะ
อยู่ข้างใน
ไหนไหน
มาแล้วมาแล้วมาแล้วนี่นี่นี่
ข้างหลัง
แหมไม่กลัวมึงหรอก อ้าวกูเองโดนว่ะ
อ้าวตายเหรอ
อ้าว มันได้ลูกผีแล้วนะไม่ต้องนี่แล้วนะ
ใช่ได้รูปผีได้แบบ
ลาก่อนแม็กตายตอนหน้าต่อตาเราเลย
กูโดนแล้ว
มันไปแล้วป่ะ
ตายต่อหน้าต่อตากูเลย
ช่วยด้วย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 
ไปหนีหนีโอ้ยแม็กตายหน้าประตูเลยน่าสงสาร
ไอ้เหี้ย
ถ่ายรูปศพด้วยถ่ายรูปศพ
หน้ากูก็เหมือนนี่เลยเหี้ยหน้ากูก็เหมือน
ถ่ายรูปศพด้วยครับถ่ายรูปศพด้วยจะได้
เนี่ยกูไม่ก็
ไอ้นี่
พักก็เปิดเลยสัตว์
เออ
ถ่ายรูปศพถ่ายรูปศพก่อน
คือเมื่อกี้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ตอนแรกนึกว่าอยู่ข้างล่างไง
ชั้นสอง
เราก็เลยโยน crucifix ไว้ตรงนั้นนะเห็นป่ะ
เมื่อกี้
เห็นที่ระเบียงป่ะ
มันขึ้นเมื่อกี้มันจะขึ้นไปชั้นสอง
อ่าฮะ
มันลงมาจากชั้นสอง
เออแต่มันลงมาจากชั้นสองไงแล้วก็เลยโยน
เจถ่ายแล้วเรียบร้อย
crucifix ไว้ตรงนั้นแล้วก็เลย
เออ แล้วคือไม่รู
พลาด ตอนแรกจะไปเดินไปเก็บละ
้จะไปหลบตรงไหนเพราะมองไม่เห็น
ตัวแม็ก <laughs> ตัวแม็ก
ไอ้สัตว์ไอ้เด็ก
ได้อะไรบ้างเนี่ยตอน
ได้
ขี้
เนี้ย
freeze แน่ๆอันหนึ่ง
ได้ศพกูละหนึ่ง
รอยนิ้วมือไม่เจอ <laughs> ตายแล้วคนหนึ่ง
ตาย
สรุปหา
เฮ้ย
เฉย
ครูได้ไม่ครบด้วยนะ
เราพูด come on เลยดิ come on to kill me
พี่อะไรนะพี่ชื่ออะไรนะคะพี่
พี่เดียว
เดียว
ที่ตายอ่ะ
ครับ
พี่ที่ตาย
เอาไม่ใช่พี่แม็ก
come on
แม็กซ์
พี่แม็ก
come on
พี่แม็กใช่ไหมพี่แม็กลองพี่แม็กเป็นผีใช่ป่ะพี่แม็กจะดูได้ว่าผีมันอยู่ตอนไหนอะตรงไหนตอนเนี้ย
โอ้โหได้เลยไอ้เด็กเลวมากูมาแล้ว
<laughs>
มา
ถ้าแม็กตายแม็กก็เท่เหลือเกิน
เมื่อกี้ EMF ถึง5ไหมไม่ถึงใช่ไหม
ไม่ถึงสาม
ไม่ถึง
Ghost Writing ล่ะต้องกลับเข้าไปดูอะหนังสืออะ
ใช่ใช่ใช่ครับต้องกลับเข้าไปดูครับ
ไปดู Ghost Writing แล้วก็ อันนี้ด้วยไอ้ Spirit Box
เดี๋ยวต้องเล่นเหมือนผีดิพี่จ๋า
แต่ตอนนี้ไฟดับอยู่นะ
ฉันหนาวเหลือเกิน
แต่เมื่อ
ฉันหนาวเหลือเกิน
หลอนว่ะ
กี้ถือว่านับว่ามันตอบเปล่าอ่ะคือคุยกับมันปุ๊บแม่งมา
หลอนมาก
ดูท่าดิท่า
เลยอ่ะ ไม่แต่มันไม่นับใช่ไหม
ถ่ายรูปฉันสิ
ไม่นับใช่ไหมถ้าเกิดมันไม่ตอบมาเป็นคำไฟดับอยู่อ่ะตอนนี้
ถ่ายรูปฉันสิ
จ๋า ฉันหนาว ฉันหนาวเหลือเกิน
ไม่เรียกชื่อแล้วนะ
เขียนว่ะ
เขียนใช่ปะ
ไม่เรียกชื่อโอเค
เขียน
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 ได้เนี่ยสองอันเลยด้วย
หรือว่าไม่เขียนว่ากาก
Are you here?
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
โอ้ยโอ้นี่ไงตอบว่ะ
ตอบเลยตอบว่าอะไรวะ
ตอบเหรอ
มัน
ตอบว่าอะไร
กดเป็น no กดเป็น no
ไม่ได้ไม่ได้ต้องตอบเป็นคำพูดครับต้องตอบเป็นคำพูดครับ
ไม่ได้ใช่ไหม ตอบเป็นคำพูดใช่ไหม
ใช่ครับ
แต่มันไม่ตอบ
ใครอยู่หน้าประตูวะโคตรชั่วเลย
อืมตอนนี้มี <laughs>
Spirit Box ปะ
Spirit Box
ได้ไหม
เฮ้ยรองเท้าขยับรองเท้าขยับ
มันไม่ตอบเป็นคำอ่ะฮะ
รองเท้าไอ้ตรงห้องที่เจอครั้งแรกขยับ
จริงเหรอ
มีอะไรนะ
เออขยับออก
มี Ghost Writing มี Freezing Temperature แล้วก็เหลืออีกอย่างหนึ่งตอนนี้มีความน่าจะเป็นคือ
Ghost Writing
Demon กับ Yurei
นะฮะ
Yurei
Demon ป่ะเพราะว่ารูปที่เขียนในหนังสืออะมันเป็นรูป
อ่า
demon นะ
หรอ มันสุ่มไหม
รูป
หนูไม่รู้ว่า
มี
เหรอไม่รู้เหมือนกัน
มันสุ่มหรือเปล่าอ่ะเออ
EMF ไม่แน่
ก็ถ้าเป็น Demon Demon ก็คือ
Spirit Orb ไม่มีใช่ไหม
ลอง
ต้องเป็น Spirit Box ถ้าเป็น Yurei จะเป็น Ghost Orb ครับ
ขอลอง Spirit Box อีกทีได้ไหมไปกับเราหน่อย
คัมมอนนี่ come on come on
เนาะหนูดูไอ้นี่ให้นะ Ghost Orb เผื่อมี Ghost Orb
อ่ะ
มันหันผิดด้านปะมันอยู่ตรงไหนกันแน่วะเนี่ย
ไปกัน Talk to me. Talk to me.
ตอนนี้ไม่ต้องใช้ fingerprint และไม่ต้องใช้เพราะตอนนี้เป็น Demon กับ
Talk to me.
Yurei
Give us a sign.
เหงาจังเลย
Give us a sign. Donna White, are you here?
แต่ถ้าเป็น Demon มันจะตอบแบบว่าตอบแบบ
ไม่ตอบ โหดๆใช่ไหม
ปั๊บเลยนะเออตอบแบบ
I'm here.
คุยเก่งอ่ะ
ไม่ตอบอ่ะ
ป่ะงั้นเราก็ได้แล้วล่ะน่าจะเป็นอยู่เลย
ไม่ตอบไม่ตอบไม่ตอบ
อ๋อจ้าแต่ยังไม่เจอ Ghost Orb เลยนะ
เราตั้งกล้องไว้เยอะเลยตรงนั้น
ใช่
หรือหันผิดด้านไหมหรือหันผิดด้านไหมหรือว่าไง
กล้อง
ตกใจ เดาแล้วกันแม็กตายแล้วให้แม็กกลับมาเล่นเถอะ
เฮ้ยเป็นไรกูสนุกอยู่
<laughs> ไว้เราต้องมาสนุกด้วยกันไม่ได้
อ่ะ
กูจะเห็นผีไหมในโหมดเนี้ย
เอาอะไรจะเอา Ghost Orb หรือจะเอา
เห็นเห็นถ้าผีล่าปุ๊บจะไปอยู่ใกล้ๆผีได้ครับ
ผีอบ
ไอ้ตรงเปียโน3ไอ้ตรงห้องโถงอะ3 EF 3
นะ สาม
แต่ EMF
เป็นผีที่มี
ใช่ป่ะ
เลเวล5 ไม่ใช่แน่นอน
เป็นผีที่มีประโยชน์มาก
Spirit Box ก็ไม่ใช่อ่ะมันเหลือ Ghost Orb แต่เรามองไม่เห็น Ghost Orb อ่ะ
มันเดินไปไหนวะ
Yurei แล้วกันไปลองดู
อ่ะเดี๋ยวนะเอาอะไรเดี๋ยวหนูตอบ Demon ละกันงั้นอ่ะ
ได้
โอเคกระจายความเสี่ยง
ศพกูเศร้าจัง
หมดแล้วนะ เอานะ ลาก่อนนะแม็ก
เดี๋ยว
ไปเลยเพื่อนไม่เป็นไร
โอเคเรียบร้อย บีบา
แม็ก in memory of ใครวะ
อากอย
in memory of Fat Boy สยาม
แรม
<laughs> ดูกัน
เฉย
Welcome back. I've got some jobs ready for you.
Welcome back Demon
Demon
เดมอนเร็วอ่ะ
ว่า
Demon
แสดงว่าเป็น
น้องได้น้องได้
Ghost Spirit Box ถูกแล้ว ใช่ไหม
เออแต่มันไม่ยอม
ใช
แต่มันไม่ยอมพูดต่อบอ่ะเมื่อกี้เราลองกดทุกอย่างเลยนะเมื่อกี้กด
ตอบ มัน กดวีพูดเหรอครับ
V ก็เมื่อกี้ก็กด V ด้วยนะ